ยุโรปเป็นทวีปที่มีความเจริญก้าวหน้า แต่ต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้านที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับปัญหาหลักที่ยุโรปกำลังเผชิญ และทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อภูมิภาคนี้ ปัญหามลพิษทางอากาศในเมืองใหญ่อย่างลอนดอน ปารีส และเบอร์ลิน ทำให้คุณภาพอากาศลดลง และส่งผลต่อสุขภาพประชาชน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้เกิดภัยพิบัติ เช่น น้ำท่วม และคลื่นความร้อนที่รุนแรงขึ้น ขยะพลาสติกในมหาสมุทร เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่กระทบต่อระบบนิเวศของยุโรป ยุโรปเป็นทวีปที่พึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศอย่างมาก โดยเฉพาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย ปัญหาการขาดแคลนน้ำในบางพื้นที่ เช่น สเปน และอิตาลี ซึ่งส่งผลต่อการเกษตรและอุตสาหกรรมการตัดไม้ ทำลายป่าในบางประเทศ เช่น โรมาเนีย ทำให้เกิดการเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ ยุโรปมีแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญ เช่น พลังงานลมจากเดนมาร์กและเยอรมนี และพลังงานน้ำจากนอร์เวย์ แหล่งแร่สำคัญ เช่น ถ่านหินในโปแลนด์ และแร่เหล็กในสวีเดน ป่าไม้ในฟินแลนด์ และสวีเดน เป็นทรัพยากรสำคัญที่ช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมกระดาษและเฟอร์นิเจอร์ ยุโรปเป็นศูนย์กลางของการค้าระหว่างประเทศ โดยมีเมืองสำคัญอย่างลอนดอน ปารีส และแฟรงก์เฟิร์ต เป็นศูนย์กลางทางการเงินอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นแหล่งรายได้สำคัญ โดยมีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง เช่น โรม ปราก และบาร์เซโลนา ยุโรปยังเป็นแหล่งของนวัตกรรมและเทคโนโลยี เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ของเยอรมนี และอุตสาหกรรมแฟชั่นของฝรั่งเศสและอิตาลี แม้ว่ายุโรปจะมีทรัพยากรที่หลากหลาย และเป็นทวีปที่มีความก้าวหน้า แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ ที่ต้องการการแก้ไขร่วมกัน ความร่วมมือระหว่างประเทศในยุโรป โดยเฉพาะผ่านองค์กรอย่างสหภาพยุโรป EU เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาอย่างยั่งยืน การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และการพัฒนาที่ยั่งยืน จะช่วยให้ยุโรปสามารถรักษาสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสังคมได้ในระยะยาว